นะครับเกิดสนิมเราไม่สามารถที่จะใช้แปรงนะครับมาทำความสะอาดได้ เรามีวิธีการแก้ไขโดยการเข้าหัวใหม่นะครับเข้าหัวสายใหม่ วิธีการนะครับเราสามารถใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้หรือ เราจะใช้ คีมออกสายนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ท่านนะครับใช้คีมออกสายวิธีใช้คีมออกสายนะครับ จะมีช่องสำหรับ ใส่สายเข้าไปในช่องนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราคีบสายกับคีมแล้วให้หมุนครับหมุน3 ครั้ง
ใช่ได้
หรือว่า4 ครั้ง ท่านหมุนคีมนะครับหมุนคีม3 ถึง 4 ครั้งนะครับ
มันจะ
หลังจากนั้นท่านดึงครับ
ดึงออก
ดึงที่สาย
เราใช้คัตเตอร์
สายของท่านก็จะมีลักษณะดังภาพนะครับดังภาพ
ยัง
ถ้าหากว่าท่านไม่มีคีมท่านสามารถจะใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ออกสายให้ได้ดังภาพนะครับจะมี2ชั้นก็คือมีฉนวนข้างนอกกับด้านในนะครับด้านในจะมีแกนอยู่นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้น ส่วนที่เหลือให้ท่านตัดสายออกนะครับ
นี่ถ้าหนังข้างล่างเลยมันไม่เกี่ยว เจ้าคนนี้ทางหลัง ถ้าหนังล่างไปรับคนนี้ไว้ในเมน
จะมีคีมให้กับท่านนะครับจะมีคีม
คิด
ให้ท่านตัดออกนิดเดียวนะครับเพราะถ้าหากว่า
ว่าหนังได้ทำได้ แต่แกได้ยิน
ตัดออกเยอะนะครับ หน้าสัมผัสนะครับก็จะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นประมาณ1 เซนนะครับ1 เซนติเมตรนะครับ
ฉันมาทำไมบ้าง
ครับหลังจากนั้นนะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับจะไปเชื่อมต่อกับหัว LNB และอีกด้านหนึ่งจะมาเชื่อมต่อกับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมเราเรียกว่า receiver นะครับ receiver นะครับ จะมี2ด้านนะครับ ด้านหนึ่งจะไปต่อกับ หัว LNB อีกด้านหนึ่งจะต่อกับตัว receiver นะครับแต่เวลาช่างเขามาติดตั้งให้เราก็ต้องต่อผ่าน multi switch นะครับ วันนี้เราทดลองเราจะไม่ผ่าน multi switch แต่เราจะ ใช้จาก LNB มาเชื่อมต่อกับกล่อง receiver นะครับปัจจุบันนะครับกล่อง receiver จะมีการพัฒนาจากเดิมเราใช้จานดาวเทียมอย่างเดียวปัจจุบันนะครับกล่อง receiver สามารถจะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้โดยที่เราไม่ต้องใช้จานดาวเทียม นะครับถ้าหากว่าเรามีกล่อง receiver แล้วมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเชื่อมต่อโดยไม่ใช้จานดาวเทียมก็ได้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งด้านล่างนะครับเราจะไปติดตั้งด้านล่าง นี่เป็นลักษณะของหัว LNB หัว LNB ครับ วิธีการติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือท่านต้องตั้งเสานะครับตั้งเสาให้ได้องศา 90 องศา
ตั้งเสา องศา 90
ทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านด้านหน้าและด้านข้างต้องได้ 90 องศาท่านสามารถใช้ระดับน้ำท่านสามารถใช้ระดับน้ำหรือใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือท่านอาจจะ
พี่นานๆวัดแต่จะมีเลย
คาดคะเนด้วยสายตาก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าให้ดีที่สุดนะครับก็คือท่านต้องใช้เครื่องมือนะครับในการวัดระดับ น้ำนะครับ การติดตั้งก็คือท่านต้องให้ หัว LNB นะครับหัว LNB
อย่าง แกกันสามสี่คน
อยู่ที่ตำแหน่ง 4 นาฬิกา
เล็กว่ากับแก
นะครับแล้วให้ปรับหน้าจานไปอยู่ที่
เรียกว่าไม่ตรง
ปรับมุมก้มเงยอยู่ที่ 55 องศา
แก้อะไร ไม่ตรง
นะครับเดี๋ยวจะมีหมายเลขนะครับผมจะแนะนำด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วพี่ แต่
อันนี้เป็นการวัดสัญญาณนะครับต้องได้
อืม
50 ขึ้นไป
เป็นอาทิตย์
อืม
ไม่ได้ตั้งชื่อ
50 ขึ้นไป
มึน
นี่ครับ
ยุ่ง
เครื่องวันนี้เราจะใช้เครื่องวัดสัญญาณนะครับให้ท่านปรับหน้าจาน
ขี้ขาดตั้ง ต้อง
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็คือการติดตั้งจานปรับหน้าจานแล้วก็ปรับหัว LED ปรับองศานะครับเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับด้านล่าง อาการเสียนะครับอาการเสีย หนึ่งไม่มีสัญญาณเราเปิด เครื่องรับดาวเทียมแล้วไม่มีสัญญาณให้เราสังเกตนะครับหนึ่งมีต้นไม้ บังหน้าจานหรือไม่นะครับเพราะสัญญาณดาวเทียมถ้าหากว่ามีสิ่งกีดขวางนิดเดียวนะครับก็ไม่สามารถที่จะรับสัญญาณได้ นะครับสองในกรณีที่หน้าจานเคลื่อน เช่นเมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับหน้าจานของเรา อาจจะเคลื่อนหมุนไปทางซ้ายทางขวาหรือว่าอาจจะปรับมุมก้มเงยอาจจะคลาดเคลื่อนไปจากเดิมเรา ก็สามารถปรับได้นะครับ ผมยกตัวอย่างจากเดิมเราใช้ไทยคม5ไทยคม5แล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมาเขายกเลิกไทยคม5นะครับไปใช้ดาวเทียมไทยคม8และดาวเทียมไทยคม6แทนนะครับเพราะฉะนั้น เครื่องหรือว่าเครื่องที่รับสัญญาณไทยคม5ต้องปรับหน้าจานนะครับถ้าไม่ปรับหน้าจานจะไม่สามารถใช้สัญญาณ ไกลกังวลได้ นะครับก็จะเป็นจะต้องปรับหน้าจาน นะครับ
แต่ว่ามันอยู่สูง
อืม ต้องปีนแล้วก็
หลังจากที่เราตรวจสอบอาการเสียแล้วนะครับ
บันได
แปะไปตีชายฟ้ากันออกอาคาร
เราต้องดูอุปกรณ์สัญญาณ ด้วยว่า
อยู่ข้างฟ้ามีตัง
มีไฟเข้าหรือไม่นะครับเช่นบางครั้งอาจจะโดนฟ้าผ่าหรือว่าไฟเกินนะครับทำให้อุปกรณ์รับสัญญาณของเรานะครับหรือว่าหัว
คือ
LNB เสีย นะครับให้ท่านช่วยตรวจสอบดูด้วยนะครับวิธีการตรวจสอบกล่องรับสัญญาณดาวเทียมก็คือท่านอาจจะเอาจากห้องอื่นมาทดสอบดูว่ามีสัญญาณหรือไม่นะครับถ้าหากว่าไม่มีสัญญาณให้เราสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นที่เครื่องรับสัญญาณหรือว่า receiver อาจจะเสียก็ได้นะครับต่อไปครับเป็นการตรวจภาพรับภาพโทรทัศน์นะครับโทรทัศน์เสียหรือไม่นะครับแล้วก็ตรวจสอบสายส่งสัญญาณดาวเทียมนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปทำข้างล่างนะครับไปเข้าหัวฝึกการเข้าหัวสาย การเดินสายการต่อสายเช่น
ลูกไปเตะ
ต้องการย้ายห้องนะครับย้ายห้องเรียนหรือว่าย้ายจุ
เตะ
ดรับชม dltv เราก็ต้องทำการต่อสายเช่นกันนะครับถ้าหากว่าเราให้ช่างมาต่อสายให้ก็จะมีค่าใช้จ่าย
กับมีตังค์
นะครับที่สูงแต่ถ้าหากว่าเราต่อเองเราแค่ไปซื้ออุปกรณ์นะครับ
ปอไหนอันปอซี กับ ปอซี ปอซีกับปอหนึ่ง
ซื้ออุปกรณ์มาแล้วเราต่อสายเอง ก็จะลดค่าใช้จ่ายได้นะครับการปรับหน้าจานเราใช้ในกรณีที่จานดาวเทียมนะครับหน้าจานเปลี่ยนไปจากเดิมก็คือเปลี่ยน
จำได้เลย
ใน
จาก
หน้าแม่นะ
55 องศา
ในหน้าแม่เนี่ย
เปลี่ยนจาก 55 องศาเป็น 60 องศาหรือว่าเป็น 40 องศาเราก็ไม่สามารถที่จะรับสัญญาณดาวเทียมได้
อ๋อ
แต่
นะครับ
เอออยู่หน้าค่ายอยู่หน้าหมายทางมันนั่น
สุดท้ายครับการแจ้งซ่อมอุปกรณ์นะครับถ้าหากว่าเราทำแล้วนะครับตรวจสอบแล้วไม่ได้นะครับเราไม่ต้องไปปีนหลังคานะครับเพราะว่าอันตรายมากนะครับเราปีนหลังคาไปซ่อมเองนี่อันตรายมากให้เรา
มันอยู่แป๊บเดียว
ให้เราแก้ไขในส่วนที่เราสามารถแก้ไขได้เช่นการเข้าหัวสาย การปรับโทรทัศน์ นะครับแต่วันนี้ผมจะแนะนำตั้งแต่การติดตั้งทุกอย่างนะครับการติดตั้งเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม นะครับเพื่อให้เรามีความรู้พื้นฐานก่อนจะได้บอกท่านได้ว่า เสียตรงส่วนไหนนะครับเราจะได้บอกท่านได้นะครับ ครับเดี๋ยว ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านเบรกมีเบรกไหมครับ ครับเดี๋ยวขอเชิญท่านรับเบรกด้านหลังนะครับแล้วเจอด้านล่างนะครับเจอกันด้านล่างเป็นภาคปฏิบัตินะครับ เรียนเชิญทุกท่านครับขอบคุณมากครับ